อ่ะผมมีอีกเพลงหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพลงนี้ผมไม่ร้องคนเดียวนะฮะขอเชิญน้องคุณแจซอนหน่อยครับ
มาแล้วไปเติมพลังมาพี่ที
ทำอะไรมา
เดี๋ยวต้องเดินดีๆเดี๋ยวเมื่อกี้มันสะดุด
ช่องเอ๋ยช่องงามมารามเท
พอแล้ว
อ๋อเวลาเห็นเดินแล้วนึกถึงนางงามนางสาวไทยประมาณนี้
อ่ะ ใช่ต้องทำบุคลิกให้ดๆอย่าย้ำเลย
แขนีที่ตอนสะดุดเหมือนมาก
เขินนะ ต่อไปเรามาฟังเพลงเร็วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผม พี่เล่นเปียโนนะ <laughs> ตรงนี้นะครับเพลงช้าครับผม
อ่า โหพิธีมือสั่นมาก
เอาล่ะเราจะเริ่มกันเลยไหมครับ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
ผมขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ ต้องอย่างนี้สิอ๋อพร้อมแล้ว รู้ไหมครับเพลงอะไร จะรู้ไหมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย
ใครจะรู้ พี่ที
มันไม่ใช่ตัวนี้นี่
เพลงอะไรพี่ทีหนูยังจำไม่ได้
ตอนซ้อมมันไม่ใช่ตัวนี้นี่
เริ่มกลัวแล้วว่าจะเพลงอะไร
ขอโอกาสผมอีกสักรอบนะครับพ่อแม่พี่น้อง
รู้ละเพลงอะไร
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
ไม่ใช่
เมื่อก่อนไม่เคยสนใจ ในสิ่งที่เธอพลาดพลั้งไป ไม่เข้าใจ หัวใจ ของเธอ เมื่อก่อนไม่เคยรับฟัง ทำทุกทางให้เธอจากฉันไปไกล แล้วก็เพิ่งเข้าใจ เมื่อเสียเธอ สิ่งเดียวที่เหลือ คือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเราสองคนหายไป โปรดจากคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังเอาไว้ แม้จะสายเกินไป แต่ยังรักเธอ
เออโล่งรอดไปแล้วหนึ่ง
โอกาสที่ทำเสียไป ทุกอย่างที่ทำให้เสียใจ วันนี้พอ เข้าใจ ได้ดี จะหากจะมีหนทาง จะไม่เจอหัวใจสักวินาที ก็พร้อมจะเสียทุกอย่างให้เธอไม่ไป สิ่งเดียวที่เหลือ คือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเรา สองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังเอาไว้ แม้จะสายเกินไป แต่ I love you
รอบนี้นะคะใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เพราะถ้าเงียบเดี๋ยวก็ไม่มีคนร้อง
สิ่งเดียวที่เหลือ
ยังไง
ที่เดิมที่เคยมีเรา สองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังเอาไว้ แม้จะสายเกินไป แต่ยังรักเธอ
พี่กีตั้งใจเล่นมากเลยอ่ะโอ้ยมีไขว้มือนะ <laughs> เจ๋งสุดอ่ะ เย้ เรามีส่วนร่วม <laughs> สุดยอดวิธีหนูเห็นวิธีอย่างนี้ด้วย
เป็นเทคนิคไขว้มือ
ไม่เคย จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเอื้
ไม่เคยเห็นเลย
อมมากดเบส นะฮะโอ้โหตายแล้วซ้อมมาตั้งนานโอ้โห ผิดแล้วผิดอีก ก็บอกแล้วนะครับว่าตอนซ้อมไม่ได้อย่างนี้แต่ก็โอเคถือว่าหยวนๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ
อืม
ถือว่าเห็นกับความพยายามผมแล้วกันนะครับผม
อืม
ต่อไปเพลงอะไรนะซอนพี่ลืมหมดละ
นี่ไง ตอบได้ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำใจงามๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จากพี่ต่อยนะครับผม
เอ๊
โอ้โห อ้าวซอนทำไมแบงค์ไม่เข้ากันนะซอน เพราะพี่ต่อยเขาเหน็บผิดหรือเปล่าพี่ ผมว่าเอ๊ะหรือผมเมาเนี่ย เอาซอน
ไม่อันนี้มันจำ
อ๋อ
วิธีเดี๋ยว
ต่อไปเพลง